I played Tetris for 5 minutes. Yeah. I still see falling blocks in my dreams.
มีโอกาสได้ดูหนังเรื่อง Tetris ซึ่งเป็นภาพยนตร์อ้างอิงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงของเกมในช่วงที่ผ่านมาครับ สำหรับตัวผมต้องบอกว่าเกินความคาดหมาย ตลอดช่วงเวลาที่นั่งดูไม่มีคำว่าน่าเบื่อ เรียกได้ว่าหนังทำออกมาได้ดีมากแล้วก็สนุกจริงๆ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ พอหนังจบก็ยังรู้สึกค้างๆคาๆแอบสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามอยู่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเครียดมันลุ้นระทึกกันแบบนั้นจริงหรือเปล่า เพราะงั้นวันนี้เราจะไปดูกันครับว่าเรื่องราวของ Tetris จริงๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ต้องเรียนเพื่อนๆว่าคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของหนังแบบเต็มๆเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำให้เลี่ยงไปก่อนดีกว่า การค้นพบ Tetris ของแฮงค์โรเจอร์ที่โชว์ในหนังตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับ บริษัท Bulletproof Software ที่แฮงค์แกเป็นเจ้าของกำลังมองหาเกมใหม่เพื่อมาตีตลาด และในปี 1988 ที่งาน Winter Consumer Electronics Show ซึ่งจัดในลาสเวกัสก็เป็นที่ที่แฮงค์เจอเข้ากับ Tetris ตอนนั้นผู้ที่จัดให้ทดลองเล่น Tetris คือบริษัทสัญชาติอเมริกันนามว่า Spectrum Holobyte ซึ่งเป็นลูกหม้อของบริษัทสัญชาติอังกฤษอย่าง Blackwell Communication Corporation ที่เป็นตัวร้ายในเรื่อง หลังจากที่ได้ลองเล่นเกมแล้วแฮงค์แกติดใจเอามากๆ ยืนต่อแถวเล่นซ้ำอยู่หลายรอบ และยังกล่าวถึงตัวเกมทีหลังอีกว่า Tetris น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ดูแล้วกระแสค่อนข้างเงียบในงานนั้น ภาพกราฟิกดูสวยดี แต่มันก็มีบางอย่างที่ต่างออกไปทำให้แทบจะหยุดเล่นไม่ได้ และก็เป็นไปอย่างที่เราเห็นครับ แฮงค์เขาพยายามทุ่มเทตามหาตามซื้อลิขสิทธิ์เพื่อถือครองการจัดจำหน่ายให้กับเครื่องคอนโซลหรือตู้อาร์เคดอย่างเต็มที่ ฉากต่อมาที่เราได้เห็นหลังจากที่แฮงค์เขาเจอกับ Tetris แล้วเนี่ย ก็คือการที่เขาเข้าไปพบกับนายธนาคารเพื่อหาเงินทุน และก็เป็นฉากนี้ที่เขาพยายามโน้มน้าวพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวของอเล็กซี่ในการสร้างเกมซึ่งมันเป็นเรื่องจริงครับ อเล็กซี่ พาจินอฟเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ซึ่งทำงานอยู่ที่ Moscow Academy of Science เขาใช้เวลาว่างในช่วงฤดูร้อนปี 1984 ทำ Tetris ขึ้นมา โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมที่ชื่อว่า Pentomino ซึ่งมีชิ้นส่วน puzzle รูปแบบต่างๆ ประกอบขึ้นจากบล็อกสี่เหลี่ยม 5 ช่อง ที่เราต้องพยายามจัดวางมันให้เต็มกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ แต่เขาตัดออกไปช่องหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่ามันซับซ้อนเกินไป แล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะทำให้ชิ้นส่วน puzzle มันมีรูปแบบเยอะเกิน หลังจากทำเกมเสร็จ อเล็กซี่ลองแจกก๊อปปี้ให้เพื่อนๆเล่นดู ด้วยความสนุกของมันเนี่ยทำให้เวลาไม่นานนัก Tetris ก็ไปอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกออฟฟิศในมอสโก และก็กระจายไปทั่วสหภาพโซเวียตในปี 1986 ชื่อ Tetris นั้นมาจากภาษากรีกเตตระที่หมายถึงเลข 4 เนื่องด้วยแต่ละชิ้นส่วน puzzle จะประกอบไปด้วย 4 ช่องบล็อก รวมเข้ากับเทนนิสกีฬาที่อเล็กซี่แกชื่นชอบ ตอนที่แฮงค์เข้าไปที่ออฟฟิศของ Nintendo เพื่อพบกับหัวเรือใหญ่ทั้งสองของบริษัทอย่างคุณมิโนรุอาราคาวะกับโฮเวิร์ดลินคอนซึ่งกำลังทำโปรเจกต์ลับสุดยอดบางอย่างอยู่ พวกเขาได้โชว์เกมบอยให้แฮงค์ดูพร้อมทั้งบอกว่ามีแค่10คนบนโลกที่เคยเห็นเจ้าเครื่องนี้ โมเมนต์นี้ผมเชื่อว่าเกมเมอร์รุ่นเก่าต้องขนลุกกันบ้างไม่ใช่ปวดขี้นะครับแต่ว่ามันว้าวจริงๆเสียดายที่เหตุการณ์นี้มันดันไม่ใช่เรื่องจริงครับเกมบอยถูกปล่อยออกมาให้เล่นกันในญี่ปุ่นก่อนหน้านี้แล้วและในตอนนั้นทาง Nintendo กำลังวางแผนที่จะขายในภูมิภาคอเมริกาเหนืออยู่เพราะงั้นเรื่องที่เกมบอยเป็นความลับก็ทำมาเพื่อเสริมอรรถรสในการเล่าเรื่องของหนังเท่านั้นเอง ส่วนที่เป็นความจริงในฉากนั้นมีอยู่เรื่องหนึ่งคือการที่แฮงค์เขาโน้มน้าวให้เอา Tetris ขายจับคู่กับเครื่องพร้อมกับประโยคเด็ดที่บอกว่าถ้าจับคู่กับมาริโอเกมบอยก็แค่เอาให้เด็กๆเล่นแต่ถ้าคุณเอา Tetris รวมเข้าไปแล้วก็เกมบอยมันจะเป็นเครื่องเกมที่ทำมาเพื่อทุกๆคน การแย่งชิงสิทธิ์ในการขาย Tetris ค่อยๆทวีความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่คุณอาเคมิภรรยาของแฮงค์ถูกข่มขู่โดยเจ้าหน้าที่ของทางการโซเวียตที่ถูกส่งมาจากสถานทูตในญี่ปุ่นซึ่งเรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงครับ แต่ถ้าจะพูดว่าไม่จริงทั้งหมด 100% ก็ไม่ใช่ครับเพราะในบทความหนึ่งที่แฮงค์เขียนให้สื่อ The Guardian บอกไว้ว่า KGB ถึงขั้นส่งตัวแทน2คนมาที่ออฟฟิศในญี่ปุ่น โดยความที่แฮงค์ไม่ได้ติดต่อกลับกับทาง staff เลยทำให้ทีมงานถึงขั้นคิดไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งในนั้นเนี่ยไม่ได้เอ่ยอ้างถึงตัวภรรยาของเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นฉากนี้เป็นการเสริมเติมแต่งเข้าไปเพื่อเพิ่มระดับของความตึงเครียดแบบว่าภารกิจของแฮงค์ถึงขั้นกระทบไปที่ครอบครัวด้วยแถมยังโชว์ให้เห็นความดุดันของตัวร้ายในหนังให้มันถึงใจมากขึ้น ถ้าจะบอกว่าตัวร้ายของเรื่องอย่าง KGB ขี้โกงที่พยายามหาประโยชน์เข้าตัวเองนั้นร้ายแล้วก็ยังไม่เท่ากับการกระทำของสองพ่อลูกโรเบิร์ตกับเควินแม็กซ์เวลล์ครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังนั้นก็เป็นเรื่องจริงเสียด้วย ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นโรเบิร์ตแม็กซ์เวลล์อาจจะดูเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยปัญหาต่างๆซึ่งล้วนแล้วมาจากสไตล์การเจรจาและดำเนินธุรกิจที่ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อรายละเอียดในการดำเนินงาน ข่าวที่ใหญ่โตมากที่สุดคงจะเป็นเรื่องราวในตอนที่เขาเสียชีวิตทำให้คนช็อกกันไปทั่วแต่ความรู้สึกนั้นไม่นานก็แปรเปลี่ยนไปเป็นความโกรธเคืองเพราะเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ก็มีรายงานว่าเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญในเครือบริษัทของเขาหายไปมากกว่า400ล้านปอนด์ รายงานข่าวในเวลานั้นพาดหัวกันอย่างรุนแรงเมื่อพบว่าเขาดึงเงินกองทุนออกไปแบบผิดกฎหมายเพื่อนำไปยื้ออาณาจักรของเขาที่กำลังมีปัญหาทางการเงินอย่างหนักซึ่งก็มีฉากเล่าเรื่องราวนี้ในหนังด้วยครับในตอนที่ลูกชายของเขาพยายามเข้าไปคุยกับโรเบิร์ตเพื่อขอเงินมาปิดดีล Tetris
And you will see I can lead you home, just follow me.
ตลอดเวลาในเรื่องเราจะได้เห็นว่าโรเบิร์ตแม็กซ์เวลล์นั้นชอบอ้างอิงถึงการมีสัมพันธ์ที่ดีกับมิคาเอล กอร์บาชอฟผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตถึงขนาดที่ว่าเดินทางไปเพื่อเกลี้ยกล่อมให้กอร์บาชอฟนั้นยกสิทธิ์การขายเกม Tetris ให้เขาและการที่ทั้งสองรู้จักกันเป็นการส่วนตัวนี้ก็เป็นเรื่องจริงด้วยครับ กอร์บาชอฟนั้นติดตามการเจรจาดีลนี้อยู่ห่างๆซึ่งในหนังเราจะได้เห็นอีกตัวละครสำคัญนั่นคือนิโคไลเบลิคอฟผู้อำนวยการของอีล็อกหรือองค์กรที่ดูแลด้านการนำเข้าหรือส่งออกเทคโนโลยีของโซเวียตและเขาก็เป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงๆอีกทั้งยังเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้ดีลต่างๆนั้นเกิดขึ้นด้วยครับเพียงแต่หนังเองก็เสริมเติมแต่งเข้าไปทำให้มันดูตื่นเต้นโดยการให้บทของเขาเนี่ยเป็นมากกว่าผู้เจรจาดูเหมือนจะเป็นคนดีที่คอยแอบช่วยเหลือแฮงก์กับอเล็กซี่อยู่ด้วย ในหนังนั้นทุกคนพยายามที่จะได้สิทธิ์ของ Tetris ในช่วงจังหวะเวลาที่สหภาพโซเวียตกำลังจะล่มสลาย นั่นทำให้เพิ่มความอีลุงตุงนางทั้งเรื่องของการเจรจาเอกสารและความเข้าใจที่ผิดพลาดของสัญญาก่อนหน้าทุกอย่างต้องแข่งขันกับเวลาทั้งหมดแต่ที่เห็นรีบกันอย่างนั้นมันไม่จริงเลยครับเป็นแค่การใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มดราม่าให้กับหนังมากขึ้นเท่านั้น สหภาพโซเวียตเดินทางมาถึงการล่มสลายก็จริงแต่มันเกิดขึ้นในปี 1991 ซึ่งการช่วงชิงสัญญาของ Tetris นั้นเกิดขึ้นก่อนหน้าไม่ได้ถึงขั้นต้องรีบกันจนวินาทีสุดท้ายแบบในหนัง เท่าที่ไปนั่งหาข้อมูลมาดีลทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาอาทิตย์เดียวหลังจากที่แฮงค์เดินทางไปโซเวียตครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ในภาพยนตร์นั้นจะเห็นว่าต้องเดินทางไปถึง2รอบนั่นแสดงว่าหนังเพิ่มรายละเอียดในเรื่องราวตอนกำลังเจรจานี้เข้าไปพอสมควรเลยครับ คนแรกที่ดูเป็นมิตรและได้รู้จักกับแฮงค์หลังจากที่เขาเดินทางไปยังมอสโกก็คือซาชาตัวละครนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากล่ามจริงๆที่แฮงค์ได้เจอนามว่าโอล่าแล้วเธอเองก็ยังเป็น KGB อย่างที่ในหนังบอกด้วยครับ ในบทความที่แฮงค์เขียนไว้กับ The Guardian บรรยายไว้ว่าสุดท้ายผมก็ได้จ้างล่ามคนหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมจนได้ดูเหมือนทุกๆคนตรงนั้นจะเป็น KGB ทั้งหมดแต่เธอคนนี้เป็นคนสวยแถมยังดูอารมณ์ดีต่างจากคนอื่นๆที่ดูหมองๆยังไงพิกล เธอพาผมไปถึงอีล็อกแต่ก็ไม่ยอมให้เข้าไปในตัวอาคารเพราะว่าถ้าไม่ได้ถูกเชิญอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยเข้าไปจะเป็นการผิดกฎอย่างร้ายแรง ถึงซาชาจะอ้างอิงมาจากคนจริงแต่ฉากหนึ่งในตอนที่เธอไล่ตามแฮงค์มาถึงห้องบนโรงแรมเพื่อเตือนว่าเขาเป็นภัยต่อความมั่นคงของโซเวียตแถมยังพยายามหว่านเสน่ห์เขาอีกด้วยโชคดีที่แฮงค์เป็นคนรักครอบครัวเลยไม่หลงไหลไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องแต่งครับ ตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งซึ่งมีส่วนในการผลักดันเนื้อเรื่องให้มีความเข้มข้นก็คือวาเลนติน ทริโฟนอฟ คณะกรรมการกลางกรมการค้าระหว่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ซึ่งเราได้เห็นเขาประพฤติตนเป็นสายลับสองหน้าด้านหนึ่งเหมือนจะช่วยพยายามรักษาผลประโยชน์ของโซเวียตแต่ในอีกทางหนึ่งก็คอยดีลกับครอบครัวแม็กซ์เวลล์เพื่อรับผลประโยชน์เข้าตัวเองและเขาก็เป็นคนที่คอยบงการส่ง KGB เข้าไปขัดขวางการมาของแฮงค์อยู่ตลอดด้วย แต่ว่าในเรื่องจริงนั้นไม่มีตัวตนของคนคนนี้อยู่เลยครับทุกการตกลงที่เกิดขึ้นจะมีแค่คุณนิโคไลเบลิคอฟเป็นผู้ดูแลอยู่เท่านั้น และอีกหนึ่งฉากสำคัญที่เป็นไคลแม็กซ์ของเนื้อเรื่องในตอนท้าย ที่แฮงค์รวมไปถึงทีมงานของ Nintendo ทั้งสองคน ได้รับการช่วยเหลือจากอเล็กซี่เพื่อขับรถหนีการไล่ล่าของ KGB อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีกเช่นกันครับ ไม่มีการถูกตามล่าทั้ง 3 คนไม่ต้องรีบหนีออกจากมอสโก และก็ฉากที่รถเกือบชนตอนหนีก็ไม่เคยเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นเรื่องของความมันในหนังล้วนๆ แฮงค์โรเจอร์ได้เจอกับอเล็กซี่ปาจินอฟในคราวที่เขาเดินทางไปยังมอสโกเพื่อต่อรองกับอีล็อก การประชุมเพื่อการถือครองสิทธิ์นั้นเป็นโอกาสที่ทั้งสองได้เจอกันครับ และเขาทั้งสองก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆ สัญญาที่แฮงค์เคยทำไว้กับทางโรเบิร์ตสไตน์ซึ่งเป็นตัวแทนของแม็กซ์เวลล์เพื่อการจัดจำหน่าย Tetris ลงเครื่องคอนโซลนั้นเป็นปัญหา แฮงค์ก็ได้ชี้ถึงจุดที่ควรจะเป็นแก่นิโคลายเบลิคอฟ อีกทั้งการ present รวมไปถึงรายละเอียดของข้อตกลงที่จะจัดจำหน่าย Tetris ให้กับเครื่องพกพานั้นเนี่ยทำให้ทางอีล็อกเขาโอเคเอามากๆ หลังจากที่ได้พบกันในที่ประชุมตรงนั้น แฮงค์ถึงขั้นบอกว่าเราสองคนแทบจะรู้สึกว่าถูกชะตากันโดยทันที เขาเหมือนเพื่อนสักคนที่ผมกำลังตามหาอยู่ในรัสเซีย พวกเขาออกไปเที่ยวกันในตอนกลางคืน โดยที่อเล็กซี่พาแฮงค์ทัวร์เมืองมอสโก อีกทั้งยังนั่งจิบวอดก้าเพื่อพูดคุยกันในเรื่องต่างๆด้วย ในหนังนั้นค่อนข้างจะแตกต่างออกไปนิดนึงตรงที่คุณอเล็กซี่ปาจินอฟเนี่ยดูจะจิตตกพอสมควรเลยนะครับ เห็นได้จากที่เขากังวลอยู่ตลอดเวลาว่าจะถูกดักฟังหรือว่าถูกตามจากส่วนกลางไหม และในตอนสุดท้ายที่เราเห็นแฮงค์ช่วยให้อเล็กซี่เดินทางไปยังซีแอตเทิลนั้นก็เป็นเรื่องจริงอีกเช่นกันครับ ทั้งสองได้ก่อตั้งบริษัท Tetris ขึ้นมาในช่วงกลางของยุค 90 หลังจากสิทธิ์ในการขายที่ Nintendo ถือครองอยู่นั้นหมดอายุ คุณอเล็กซี่ปาจินอฟก็สามารถได้รับส่วนแบ่งรายได้จากเกมที่ตัวเองทำขึ้นเสียที และนี่คือเรื่องราวของ Tetris ในโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อเทียบกับในหนังครับ ทาง Business Insider จัดลำดับไว้ว่า Tetris เป็นแฟรนไชส์ที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาลที่ 496.4 ล้านก๊อปปี้เลยทีเดียว ทุกวันนี้บริษัท Tetris ที่ทั้งสองร่วมก่อตั้งนั้นได้ถูกสืบทอดโดยลูกสาวของแฮงค์คือคุณมายาสโรเจอร์ ที่เราเห็นเธอในหนังตอนที่กำลังกดเกมอยู่ด้วย หนังเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนเกมรุ่นเก่าต้องไม่พลาดอย่างยิ่งเลยครับ อารมณ์เหมือนได้สัมผัสถึงช่วงเวลาในยุค 90 ที่เราคุ้นเคย สำหรับแฟนๆรุ่นใหม่ก็ต้องบอกว่าต้องดูเช่นกัน หนึ่งในตำนานของเกมที่กว่าจะมาถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นอะไรที่ได้เห็นแล้วมันน่ารู้น่าสนใจดีอยู่นะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆคนไหนประทับใจอะไรในตัวหนัง หรือมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ Tetris เนี่ย แวะเข้ามาคุยมาคอมเมนต์กันได้นะ ไว้ผมไปพบเจอเรื่องราวอะไรน่าสนใจจะทำคลิปมาชวนคุยกันอีก แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับช่อง First Play สวัสดีครับ